ທຸກຄົນ ອຸ້ຍ ບໍ່ໄດ້ອອກຊ່ອງມີນາດົນແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າໄດ້ສີຜົມມາໃໝ່.
ໃສ່ຫຼາຍດຽວເຄັມເລີຍ. ໃບກະເພົານະຈ໊ະ. ອູ້ ນ້ຳອອກຫຼາຍຂະໜາດທຸກຄົນເລີຍ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີກັນຕອນແລງເດີທຸກຄົນ. <coughs> ສຽງເລີ່ມມາແລ້ວ. ມື້ນີ້ກໍຄືຊິພາທຸກຄົນມາເຂົ້າຄົວທຸກຄົນເນາະ. ບໍ່ໄດ້ພາທຸກຄົນເຂົ້າຄົວຕອນແລງດົນຈົນເຕີບລະ. ຕັ້ງແຕ່ໄປຂາຍເຄື່ອງບຸນກິນຈຽງທຸກຄົນ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ແບບເຂົ້າຄົວເລີຍ. ມີແຕ່ເຂົ້າຄົວຂາຍເຄື່ອງຢູ່ພຸ້ນເນາະ. ນີ້ກໍເລີຍ ເພາະວ່າ <coughs> ມື້ວານນີ້ນ້ອງຕຸກມາ ແລ້ວນ້ອງຕຸກຊື້ໝຶກມາທຸກຄົນເນາະ. ນ້ອງຕຸກຊື້ໝຶກຊື້ນັ້ນມາ ຊື້ໝຶກຊື້ເອີຍມາ ມີນາກໍເລີຍວ່າ ນີ້ ແຄ່ກໍຈະຄົວກໍຈະໄດ້ປະ ມີນາກໍເລີຍວ່າຊິມາອັນນີ້ ໝຶກເຫຼືອ ເພາະວ່າມື້ວານນີ້ກິນເນາະ. ມີນາກັບຕົ້ນຕານບໍ່ໄດ້ຢູ່ມື້ວານນີ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ ເອົາມື້ນັ້ນມີນາເຮັດຈັ່ງໃດວະ ລືມ. ໝຶກເຫຼືອກໍເລີຍວ່າຊິເອົາມາເຮັດອັນກິນເນາະ ເຮັດຜັດກະເພົາ. ຄຳວ່າຫຼາຍມີນາກໍຊິເອົາໄວ້ແບບໃສ່ຕຳໃສ່ເອີຍໄດ້ຫັ້ນນະ. ເພາະວ່າຜັດກະເພົາ ລືມວິທີນັ້ນນະທຸກຄົນ. ນ້ອງຕຸກຊື້ມາຫຼາຍເຕີບເມື່ອວານ ພາກັນມາກິນຢູ່ນີ້. ມີນາກັບຕົ້ນຕານອອກໄປນອກລະ ບໍ່ທັນໄດ້ກິນນຳ. ມີຕາເດ້ທຸກຄົນເນາະ ລືມວ່າມີຕາເດ້. ຈັ່ງໃດເອົາແກ່ນຕາ ໂອ້ຍ ຖືກຕາ. ໄມ່ໃຊ່ ມີນາຕ້ອງປາດເອົາຕາອອກກ່ອນ. ຕາແຕກໃສ່ເລີຍ ມີສອງຂ້າງ. ຜັດກະເພົາ ຄືວ່າຊິຫຸງເຂົ້າ ແຕ່ວ່າໝໍ້ຫຸງເຂົ້າເພທຸກຄົນເນາະ. ແມ່ຄູນກຳລັງສັ່ງເຂົາເຈົ້າມາເອົາມາໃຫ້. ດຽວໄປດູ ໜ້າຈະສັ່ງມາຈາກໄທພຸ້ນວ່າຊັ້ນ ເຂົາວ່າສັ່ງມາຈາກປະເທດໄທພຸ້ນນະ. ນີ້ ເອົາ ມັນຄືຂາດ. ປົກກະຕິມັນໜ້າຈະເຮັດແບບນີ້ ຫຼືວ່າຕ້ອງປາດນີ້ກ່ອນ? ໄມ່ເຂົ້າໃຈເລີຍ ທຳໄມນ້ອງເຖິງຂາດ? ນີ້ ໂອ້ ອອກມາແລ້ວ. ຜັດກະເພົາກິນທຸກຄົນແຊບເລີຍ ປາໝຶກອັນນີ້ນະ. ເຮັດຕົ້ມຍຳກໍແຊບແຊບ. ມື້ນັ້ນມາເຮັດຕົ້ມຍຳເນາະ ໃສ່ໂຕກຸ້ງແດ່ ໂຕອັນນີ້ແດ່ ໃຫ້ແມ່ຄູນກິນ.
แซ่บคัก ฮู้น้องตุ๊กซื้อมาโลเท่าใดเนาะ ซื้อมาแต่นครหลวงทุกคน ซื้อมาตั้งแต่นครหลวงเนาะ ไม่ฮู้ว่าโลเท่าใด ก็สิแพงอยู่ แต่ว่าก็น่าจะบ่แพงเท่าอยู่ล้องชานเนาะทุกคน เพราะอยู่ล้องชานสิแพงกว่า อยู่ล้องชานน่าจะประมาณโลหนึ่งแสนปลายบ่ โลหนึ่ง 200,000 ปลาย แต่ว่าอยู่นครหลวงบ่ฮู้โลเท่าใด เคยซื้ออยู่นครหลวงจักเทื่อ เป็นหวัดเอาแท้ว่าทุกคนเอ้ย ยังบ่เซาบัดนี้ มีหมึกกรอบแด่ เดี๋ยวมีนาว่าสิ ตัวนี้สิเฮ็ดผัดกะเพรา แล้วก็มีนาสิเฮ็ดตำแด่ เฮ็ดตำหมึกหั้นนะ เฮ็ดตำหมึก ตำเอย เฮ็ดตำแล้วก็เฮ็ดผัดกะเพรา เพราะต้นตาลอยากกินตำตลอด ต้นตาลนี่ หลายคนก็อยากทุกคนเนาะ แม่คูณเด้ แม่คูณก็อยากกินตำเด้ มีนาสิเฮ็ดตำ มา เดี๋ยวมีนาคั่วก่อนทุกคน แล้วก็สิคั่วเลย แล้วก็สิซอย สิอีหยังเลย เฮ็ดผัดกะเพราก่อนแล้วกัน น่าจะจั่งค่อยเตรียมเครื่องตำเนาะทุกคน อึ๊บ เดี๋ยวก็ อึ๊บ นี่ แล้วมาแล้วทุกคน มาผัดเครื่อง แฮงเป็นหวัด สู้ขึ้นติ๊กๆ น้องตุ๊ก แม่คูณ ไทเกอร์ พ่อสมศักดิ์ ต้นตาล ไม่อยู่เฮือนจักคนเลย ออกไปนอกหมด มีนาอยู่เฮือนคนเดียวเลย แต่งอยู่แต่งกินหา บ่มีข้าวเจ้าทุกคนเอ้ย มันกินกับข้าวเจ้าหอมๆ เนาะ นี่นะ ใส่หมดเลย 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 แซ่บขึ้นดังขนาด อุ๊ย ตาย หอมคักเด้นี่ โอ้ บ่มีซอสหอยทุกคนเอ้ย ลืมคัก ซอสหอยบ่มี เฮ็ดจั่งใดเนาะ ซอสหอยก็บ่จักแซ่บแล้วนี่ เพื่อมีนาจะได้ไปซื้อซอสหอยกันแน่เลย เอาแบบนี้ แม็กกี้ ดຽວแล่นไปซื้อซอสหอยทุกคน น้ำผัดไปนี่ก่อน บ่ใส่ซอสหอยแล้วเป็นบ่แซ่บจั่งใดบุ มา ไปซื้อน้ำมาละ โอ๊ย สิตกแท้ ซื้อซอสหอยมาทุกคน โอ้ สุกค่ะ ป้า น้ำคือหลาย ไปซื้อซอสหอยก่อน หอมค่ะ ซื้อซอสหอยขวดน้อยมา อุ้ย ฟ้าวไปฟ้าวมาขนาดทุกคนเลย เพราะว่ามีนาปะอันนี้ไว้นี่ ซอสหอยลงไปแล้วก็ใส่ผักเลย ใส่หลายเดี๋ยวเค็ม เลย ใบกะเพรานะจ๊ะ อู้ น้ำออกหลายขนาดทุกคนเลย คันกินข้าวเจ้าน้ำมันสิคักเลย แต่ว่ามีนาเติมน้ำไปนิดนึงเนาะ เสียดายบ่มีเผ็ดแดงซอยซอยซอยใส่ เดี๋ยวชิมก่อนเด้อ หอมคักทุกคนเลย ชิมก่อน แซ่บอะ ชิมน้ำก่อน แซ่บค่ะ เกือบเค็มนะคะเนี่ย เกือบเค็มอีหลี พอละ หยุดปรุงก่อน ตักกันทุกคน น้ำราดก่อน กินกับข้าวสวยร้อนๆ เนี่ยคักสุดนี่ เสียดายบ่มีเผ็ดแดงเนาะ เผ็ดจินดา เผ็ดแดงๆ ตำใส่ หรืออันซอยซอยใส่นี่ ซอยใส่นี่คักสุดเลย นี่ จะแซ่บไหมคะ เดี๋ยวเฮ็ดตำต่อทุกคน
สบายดี แสงมันคือมืดแท้
เป็นอะไรติด
กันเสือกว่ะ อีหลีแสงแบบ
บ่แจ้งคือ
สบายดีทุกคน อุ้ยไม่ได้ออกซองไปมีนาโดนแล้วเนาะ แต่ว่าได้สีผมมาใหม่
ออนไลน์ขนาดนี้ไลน์
แสง เออไล่กับประกันหมดเลย
มันจุแก้วเลยเนาะ
อุ้ยไอตาย น่ากลัวมาก ผมคือไม่กวดนี่แหละนี่เรายังเจอไม่นะว่าเขาเกิดมาสวยนี่อยู่ โมนี่กินตำอาหารทะเลอีแม่กินหลายอีแม่กวนอีแม่กินหลายหลายตื่นเช้ามาฮักแต่
เจ็บท้องว่ะ
บ่เจ็บเราฮักซื่อๆเพราะว่าแบบคือว่ามันกินไล่เกินนะ
เออกินเครื่องทะเล
จริงๆทะเลมันมีวิตามินได้แต่ว่าแบบมันต้องกินพอดีนะกินไล่
แม่
แพ็คเกอร์ได้รถที่ไหมไหมคัดอีพ่อไปซื้อรถที่บอกไหม คัดอีพ่ออีแม่ว่า โอ้อยากซื้อรถที่แบบนี้ซื้อละได้ซื้อละดีเพิ่งพอใจไล่
พันหนึ่ง
700,000 700,000เท่าไหร่750,000คันทับเป็นเงินบาทก็ประมาณพัน
ไปไม่เดียวหรอก
1,100 1,200 300 1,200
ดีๆเงินเขาทลายเลย
โอ้เราลืม มันแล้วแต่บางคนจะบางคนยังบ่ฮอด ประมาณพันพันพันน้อยหนึ่งพันพันบ่ฮอดร้อย
เงินบ้าน
อุ้ย เข้าไปอันนั้นกันเด้อ เข้าไปต้มน้ำอาบก่อนหนาว
ต้มน้ำอาบอ่ะ
เออเดี๋ยวต้มน้ำอาบก่อนเด้อบ่ไหวนะอาบน้ำเย็นเลยต้องต้มอาบแล้วผสมน้ำเย็นแล้วก็อาบ
น้ำซุปมาอาบน้ำอุ่นได้อยู่
ใส่
แม่บอก
ฮะ
ที่ไทยมาอาบน้ำอุ่นบ่
มันบ่หนาวจ้ะ
อุ่นเนาะมันร้อนเนาะ
อยู่ไทยอะบ่หนาวจ้ะเธอตั้งสติก็อยู่ไทยบ่หนาว
แม่นอยู่ไทยบ่หนาว
อยู่นี่บักหนาวเอออยู่นี่บักหนาวจ้ะอยู่นี่บักหยังเกาะอยู่นี่บักหนาว
เย็นดี ที่ไทย มันมีฤดูหน้าที่ไทยนะมีแต่ร้อนอย่างเดียว
มีแต่บางจังหวัดด้วยนะ
ป้ามันทองเนี่ยทองเริ่มใหญ่แล้วทุกคน
เนี่ย
ไม่เห็นดีดี
ตาแหงเนาะเออท้องมีหนาใหญ่ตอนได้อู้ท้องขนาดทุกคนเล่าให้ฟังเด้อ8 เดือนอ่ะ
น้อยเนาะ
น้อยๆ8 เดือนยังบ่ฮู้ว่าเออคือคน3 เดือนนะ
เขาบอกว่าเป็นคน จ้อยคนน้อยเด้แหละก็ไม่ค่อยมีหน้าทองนะเลยเป็นคนมีหน้าทอง
บอมันเป็นบางคนเนี่ยแหละ
เดี๋ยวลูกแบบ
เออมันเป็นน้ำลูกไงบางคนพูดง่ายนะ อันนี้ลาดเท่าไรนี่ คันมีด้านนะปุ๊บนี่บักเกอร์บักดีหรือหน้าหัวเนาเลย
ขี่รถอ้อมเฮือนบัดนี้
อ้าว เฮ้อ รถใหม่เนาะ
เอาไปนั่นก่อนเด้อ ไปนั่นก่อน ไปต้มน้ำอาบ
เอาหม้อใหญ่แม่
หม้อนี่ก็ได้ ผสมน้ำเย็นเด้
เฮ็ดให้มันอุ่นบ่ เดี๋ยวเกียมตำทุกคน เดี๋ยวเกียมตำ
แม่ต้มแล้วหวะ
แม่น้องตุ๊กกับ <coughs> แม่น้องตุ๊กเพิ่นตักมาหามาเมื่อกี้ พอดีแม่เฮ็ดกินแล้วล่ะ เดี๋ยวเกียมตำกัน มากันจ้า ตำเครื่องแบบจุกๆ เลย จุกๆ ยั่วๆ เลย นี่ยังบ่ได้ใส่มะนาว บีบมะนาวก่อน ตอนไปตำขายเครื่องอยู่กินเจียงทุกคนเนาะ จนว่านั้นอยู่กินเจียง จนว่าปวดเมื่อยมือหมด
โอ้ ทุกคนงามแท้
ทุกคนงามแท้ แม่ยังงามแท้นะ ข้างหน้านี่คือบ่มีน้ำเนาะ เลือกใส่มันไปซะ บ่มีน้ำหลายนะ แบบส้มหวานทุกคนเนาะ พอดีกินแล้วก็พอดีน้องตุ๊กตัวน้ำอาบ พอดีน้ำอาบน้องตุ๊กฟดกินก่อน มันสิตำใส่ผักแต่บ่มีผักทุกคน อ้ายบ่ขี่แล้วแม่ มันที่โยนซ่อนน้ำผู้ใดไปขี่อยู่ผู้นี้ดีไป ข้างนั้นก็บ่ฟ้าวขี่เรือไป มันบ่มีบ่อนขี่ มันมืดนะ บ่ขี่ขึ้นขี่ลงอยู่นี่นะ ได้ดูคลิปใหม่เฮ้อได้เฮ้อวะ
ไม่น่าเบิ่งล้อมันนี่ ปานยางมาต่อย
ว่า
เออ ยางมาต่อยจ้ะ
ล้างมือก่อน มืดอยู่วะ มืดบ่ น้อยอยู่วะ มืดเลยปะ มืดเลยก็ได้ปะ ใส่เส้นหมี่นิดนึงทุกคน เพราะว่ามีหอมใบกะเพรามัน เว้ย กะบ่ได้หลายแฮง เบิ่งมันคือว่าหลายแฮง เซ เจ็ดอัพ มีใบกะเพราอยู่อันนั้นกระต้ามีนะ เก็บกะเพรามากิน ส้มเลยคนตำ ซิมก่อน ซิมก่อนเด้อ อันนี้แมงกะพรุน แมงกะพรุนหัวกระสุน แมงกะพรุนนี่มันเค็มว่ะ เค็มตัวนี้ทุกคน พอน้องตุ๊กบอกว่าแมงกะพรุนเค็มว่าซั่น ขนาดมีนาล้างแช่น้ำดีๆ เลย กินให้เซาหวัดไวๆ น้ำตาล ออกเค็มๆ นิดนึง เพิ่มน้ำตาล เพิ่มมะนาวหน่อยหนึ่ง รู้สึกว่ายังบ่สุกอันนั้น เอาแบบส้มหวานนัวทุกคนเนาะ ส้มหวานนัวปั๊บ สุดเลย โอเค โอ้ วันนี้มีแต่ปลาหมึกกับแมงกะพรุน แมงกะพรุน กับแมงกะพรุนล้วนๆ ทุกคน เดี๋ยวตักกัน มา นี่ไง ตาไปเก็บใส่หั้นไว้ คือไปเก็บใส่กะต่า ทำอิดคือว่าหลายๆ บัดตำมันมาแล้วน้อยเดียว ไปกินนะทุกคน กินข้าวแลงทุกคน เอาแล้วจ้า กินข้าวจ้า อ้ายเฮ็ดเป็นอยู่หวา โอ้ ไปซดกินโจ๊กนะ มันก็อืดท้องเลย จัง Thank you. ใส่อีก ใส่อีก
เอาเลยเด้อ
ใส่หลายๆ
พ่อมันซุมลูกกินดิบ
มันบ่สุกเลยนะ
กินปู
ใส่หลายๆ ใส่เกือบเต็มพุ้นนะ ขนาดโจ๊กมันบ่สุก แซ่บเลย เบิ่ง ขึ้นอัน ได้ขึ้นแปลงมัน ลูกแปลงบ่ได้ บ่ฮู้ว่ามันอันนั้นมันล็อกไว้แล้วก็บ่ฮู้ ขึ้นหั้น ขึ้นหั้นก่อนมัน
ข้างอ่ะ
ข้างทางนั้นเลย ปิ้นมาทางนี้ ปิ้นกลับก็คือเก่า ปิ้นไปทางหน้าบ่ได้เลย ปิ้นได้แต่ทางข้างกับทางหลัง
มันอวยมาเอง
พี่ปิ้นไปทางหน้าบ่ได้เลยนะ ข้างล็อกหมดเลย
เอา
แตงที่เย็นมาแม่กิน อืม คือสบายเลย
ส้มไว้นะส้มผักนะ
ผักมันต้องส้มไหม ดูผักกาดเลย
ผักหอมบัวแซ่บส้มผักหอมบัวเนี่ยแซ่บกว่าหมู่ เออกินแต่ช่วยแล้วก็แม่
อืม
เข้มบ่แมงกะพรุน
ส่วนนี้มันกินน้อย
อืมเมื่อวานนี้ก็เค็ม
ดูผักกันเซ่สิ
อืมลวกเลย
ว่าจอยลงเลย
อืม
อืม ล้างๆเลยแบบล้างแบบล้างๆซื่อๆนะ
แต่ง
อืม
เข้าอ่ะ นั่งรถ
ล้างไว้พวกตัวนี้พอไหม
อืม
อีพ่อ อีพ่อสัมบก
อ่าบอกว่าอีพ่อว่าจ้ะ
พ่อมึง
พ่อ
เป่า
พ่อแม่อีพ่อมาพ่อมึง คนคนให้มันสุกเลยเด้มันอืดเด้ โจกันนะคนให้มันเป็นโคเล่โคเล่ให้ดี
ต้นกับข้าวเจ้าผ่านเนาะ
อืม
ปันข้าวเจ้าอันนี้นะมึงดูอันนี้
พี่ก็ว่าสิหุงข้าวเจ้าอยู่มันมองเข้าบ่มี
เปรี้ยว
อืมเลย
หุ่งกระมอน
เคยพอกิน หุงสมอน
อีปา
กินข้าวแล้วกินยาใส่ได้ไหม มื้อเช้านี่ยังไม่ได้กิน
เกิด ว่าครูก้ามันลงรถแล้วมันไปสิเดียว
บอก มันบ่ได้ขึ้นรถไอ้แก่นนะ
อ้าว
มันกำลังย่างไปชนอย่างมันนะ
อืม
มาหลัง
อือ
อืมจ้างหมด
เจอพอดี
บอตอนเกิดเอามันมาเจอันบอนค่าอย่างเดีย
อืม มันขึ้นรถอยู่ มัดตอนจักอย่างไอ้ตาล ไอ้ดีกวนมัน
งั้นไป พูดเลย โอเค
ไปแล้ว มันไปแล้ว ยามันลงรถจันทร์ไปเลย เอาไปเห็นมันจะมันย่างเลาะลัดทุ่งนาไป ครูก้า ไว้ให้ไว้วะ
รับตรงไหนเลย
เอ้ามันมักย่างเลาะทุ่งนาไอ้นี่มันก็ แต่มันไปติดสื่อนะ มาเข้าข้างในเนี่ยตอนนั้นเขายังบ่เห็นมันมาไปกิดออกมาเนี่ย เดี๋ยวไปที่สวนยาง
ไปแล้วผมมา
พ่อ สรุปแล้วที่กับที่ลิ้น
อืม มื้อเช้าจังกี้มันมืดแล้วมืด
เจ้าจังที่
นี่ นี่ไปโรงเรียนเหรอ
เพิ่นบ่เหี่ยวหรอกเกิม
วันเสาร์
ไปโรงเรียน
มื้ออื่นวันจันทร์ไปโรงเรียน ปิดเครื่อง
สรุปปิดแล้วเนาะ เครื่องดับ
ให้เยอะ สุกแล้วไอ้ กินเลย เป้าก่อน คุณในตัวใช้น้ำน้อย ต้องไปเรียนคือเรา ต้องไปเรียนคือตักเรา
โอ้ผ้าห่มอยู่หน้าสิแห้งบ่เนาะ
บ่แห้งดอกเจ้าบ่เก็บไว้สิมันแห้งหมอกแห้งลงตกใส่พอ
บ่ได้ทันได้เข้าไปเด้
ว่ามัน
นั่นแหละ หมอกตกใส่แห้งเย็น บ่เย็นก็ซุ่มอยู่เลยนะ
เนาะ
ไอ้พวกนี้ไปเอ๋แต่เพื่อไว้
แล้วก็ตกใจราคายางลง
อีแม่ยังบ่เชื่อเอ๋
จังหวะบ่คิดว่าสิลงหลายปานนี้
อีแม่เห็นว่าเขาอีแม่ถามว่าราคาเลย13อีแม่นึกว่าเขาจะบ่ดินหัวซื้อบ่ฮู้เสือ
ที่ชอบไปทำอะไร
อืม
ราคายางเราลงมาทุกคน
ธรรมดาคอยลงไปครับ
นี่ลงไปเดี๋ยว2,000ลง
ลงเท่าไหร่ลงเท่า500โดด
ปั๊บเลย
ต้องมา
ธรรมดามันก็ต้องคอยลงไป อันนี้มันบุกไปเดียวเลย
ตกใจเลยเพื่อใคร ไอเห็นสภาพน้องกินแล้วมันบอก
<laughs>
ไออย่ามามักน้องเลย
ยังมักน้องเลย
ของแซ่บมือเลย
อืม
ฮะ
ของแซ่บมือเลย
เหรอ
ใหม่
17ให้เดี๋ยว
วางแดงใส่อยู่
อืมก็ใช่เนาะให้เรื่องให้งาน
ช่องไม่กี่ห้าโทรศัพท์
ต้องให้ทำเอาไม่ให้
ไอโฟน13 Pro Max มือส้มนี่บ่
ไอโฟน 17
มีปกติอยู่ห้าง
คือกัน
ซึ่งกับคนจำน้อย
หมื่นหนึ่ง
อืม
เสื้อคมทรงจำกับ200
อืม
อืมทำไม่พอแล้วของซึมลืมเนาะ
นอกกับไผ่
มันตายแล้ว
คักดีนบ่
ก็บ่ฮู้ว่าส่วนหลายแบบเขาเจ้าเอามาจำแล้วเขาเจ้าแบบ บางคนก็แบบ เอามาเทิร์นแล้วก็จะได้เครื่องไหม้แล้วบ่บางคนก็ปล่อย
อยากได้เครื่องใหม่ นะ
บางคนก็เอาทรัพย์ไปจำเพื่อจะแบบซื้อเฮาซื้อเอาทรัพย์มาเต็มแล้วเอาทรัพย์ไปปล่อยยืมเอายืมเงินอีกหั้นนะจะได้เงินนะ
ยืมเงิน
อืม
เราบ่มีเงินมาเอามาเลย
แล้วก็บ่มีเงินบ่มาเอาโทรศัพท์แล้วก็ทิ่มเลยสินะบางคนอะไรนั้นก็มี
จากไหน อะไร
ให้ลุงใหญ่ก่อน
อืม
เพิ่งน่าจะมาเกิดก่อน
ลุงน่าจะเจอ
เนาะ
มีนาลูกมีนาเกิดมา
เคยลากเข้าไปที่น้อง อืม
ก็สิแพงน้องว่าคันลูกก็มีนาเกิดมาเนี่ย
อืม
เป็นอาคนในวัย6 ขวบ
อ้าว แล้วก็อาวทุกอา
เอา
ผู้ชาย
อา
ลูกอาว
เอาอา
อืม
จะไปตกบ้าง
เอ มา
เนาะ นั่นก็
มา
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 มากับมาห้ากันเลย
อืมเนาะ
เออ
มา
หน้าบ่ฮู้เนาะ
มาบ่เป็นมา
มาห้ากัน
อ่ะ
อื
มาห้ากัน
ม
มา
อืม
มา
เราเป็นมาก่อน
มากับมาห้ากันเลย
ลองได้ลอง
อ้า อ้า อ้า
กินไปทุกคน
ไม่นะไม่นะ